สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 พี่น้องครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้นะครับ มีสาวผอมๆสาว กำลังพร้อมผสมมันกำลังหาว เข้าสนามใหม่ๆตื่นสนามแบบนี้เข้าสนามใหม่ โอ้นะครับ สาวน้อยสูง 140 สาวๆแบบนี้เจ้าบาทนะครับเนี่ย ตัวนั้นเจ้าบาทครับ
3,000
13,000ตัวนี้เจ้าบาทครับนี่
ตัวนี้11
10,000นะครับเอาอันนั้น 13,000อันนี้ 10,000 แม่เพิ่นเจ้าบาทครับ
9,500
9,500ครับน้อง 9,500นะบ่ถึงหมื่นนะ 140นะครับหลอดหมื่นเลยนะ 9,500นะครับนี่นะครับ นะครับโอ้เหมือนนี่มีแต่งัวโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องครับตัวแดงๆนะครับ แข้งขาดำขอบหูดำนะครับ ครบเต็มเครื่องอยู่นะครับ เครื่องดำนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
964
964
5549
5549นะครับสนใจโทรมาสอบถาม นะครับแดงๆงามๆใหญ่ๆพุ่นนะครับ แดงๆงามๆใหญ่ๆนะครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ นี่บ่ถึงหมื่น นมตึงเนื้อมีโน่ห้อยดืดอยู่นะครับ สาวหน่อยนะเครื่องดำๆ ครับมื้อนี้งัวหนาเนี่ยนะครับ ผู้ชมหลายอยู่นะครับ ครับ ชมหลายอยู่นะครับ ขึ้นได้กันไปเนี่ย นี่ร้อยเนื้อกัน งัวจอย โอ้ย
ถือครับถือถือถือ
ของถึกๆจาก
เจ็ดครับมือนี่
สองตัว 17
ตัวครับ
สองตัว
คุยกันได้อีกเยอะ
สองตัว 17นะครับแม่แยกลูกนะครับ งัวเถื่อน ครับ ครับ นมมีห้อยดูดทั้งสองตัวนะสูงนะผอมผอมเนี่ยนะครับงัวจอยเป็นนะครับ
ว่าน้ำขวดว่ามัน ว่าลูกปืน
<laughs> มันตกใจเสียงลูกระเบิดมา
ครับเจ็ดคุยได้คุยได้
ครับ 17,000สองตัว วัวผอมนะครับวัวจอย ครับหน้าตาสดชื่นอยู่ข้างในไปหากิน
ตาสดใสงัวหิวครับงัวหิว 17,000
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
091
091
810
810
8270
8270เป็นนะครับ 17
ผมโทรมาครับ
ครับ
ชื่อว่าน้ำเบอร์โทรศัพท์
<laughs> นะ อ่ะครับ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับ น้ำนมมีอยู่นะครับ งัวมันกอมครับ งัวจอยของถึกๆครับ นะ แม่แยกลูกครับ15,000
เออเอาลูกมันออก
ครับแม่แยกลูกสูง 125บวก130ครับ
จังว่ามัน
โอ้ย เจ็ดกว่านะ เอา 7,000กับ8 7,000กับ8,000เท่านั้น 7,000กับ8,000เออนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับเนี่ย มีเบอร์โทรบ่ครับ
โอ้เบอร์โทร
จำเบอร์นะครับเอาของถือนะครับ นี่นะครับ 7,000กับ8,000ครับโอ้ท่านนี่ก็มีงัวสาวงามๆนะครับว่าเป็นคนขาย ค่ายากเนี่ย โอ้ ค่ายาก นะครับ ค่ายากน้ำมัน ลอตเตอรี่เยอะ
โอ้ยจะไปหาได้งัว
นะงัวถือคักถือเนี่ย
หมูก็ยังตัวละ4-5,000ยัง
เออ ขาย ครับ เอาผู้ชมหลายอยู่นะครับวันนี้ครับก็ได้ คุยกันอยู่ <laughs> ผู้ชมพอได้คุยกันอยู่นะครับวันนี้นะครับ นะแม่ลูก15,500สันนะราคาเปิดนะแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ กระดูกส่งมาตัวแม่ ลูกแม่อยู่ลูกงามอยู่นะครับ 15,000แม่ลูก15,000ครับ นมสี่นะครับ 15,500สัน
ค่าต่อรองได้
ครับต่อได้ครับถ่ายประมาณ140บวกครับ145นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับเนี่ย
085
085
092
092
0844
0844นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ โอ้ลูกแรกเนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ นม ดูกสูงบ่เต็มนะครับ41นะครับ นมหกนะ นมหกเต่า ของถือพี่น้องครับของถือ ของถือ
แต่ว่าเจ้าอยู่บ้านไหน 5,500ขอ3 เดือน อู้หูนะครับจับใส่ไม่ใส่ได้เด็ก
ได้ขายแล้วนะครับเป็นสีเหลือง เป็นต่อสาวหน่อยกันอยู่นี่ เบิ่งกันนะสาวหน่อยเป็นยังไงนะครับ
เอาแลกไปเลย 200ก็ได้อยู่ ขายเบิดแล้วบ่
ติ้งหน่อยๆไล่เลยจักบาทครับแบบนี้ ไล่เลยจักบาท
อยากได้ตัวละ 10,500 นี่
15,000 สาวน้อยๆงามๆนะ 10,500 นะครับ มันอยากมันต่อกันอยู่
ต่อได้
มันให้
รวยหลายคุยกัน
<laughs> 10,500 ซั่น นะครับ สาวน้อย 10,500 ซั่นนะ
15,000 เครื่องคู่ดีกว่า
<laughs> ครับ
หัวหลุน
ครับ ครับ ครับ
เปิด 17,500
17,500 ครับ
ประกันม่าน
ครับ มาแม่ท้องครับ
ตัวที่สอง
ครับ ท้องที่สองครับ
ตัวสองค่าท้อง
นะครับ 17,500 นะครับ สูง 140 นะครับ
แม่นบ่อ้วนกว่าเขา
มันให้ราคากัน มีคนมาให้ราคาอยู่นะครับ ขาดกัน <laughs> บ่ได้กันนะครับ นะครับ ใส่เบอร์นะครับ
098
098
025
025
6601
6601 สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ แม่ท้อง แม่ท้องนะครับ ประกันท้อง 3 เดือน
โอ้ย
นมขี้อยู่นะครับ
รวยฮอดคุณแม่เลยเป็นเจ้ากว่าอะไร
เป็นให้ราคากันอยู่นะครับ 10,500 สาวน้อยนะครับ แดงๆ นะครับ ต่อได้อยู่นะครับ <laughs> คือตัวนี้เครื่องดำดีนะครับ ตัวนี้เครื่องดำอมนะครับ ครับ เอา 10,500 ซั่นนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับเนี่ย
ฮะ
มีเบอร์ป่ะครับ
มี
เบอร์หยังนะครับ
090360
090360
6402
6402 นะ สนใจโทรมาสอบถามนะครับ สาวน้อยสูง 125 บวกนะครับ แดงๆ นะครับ 15,000 15,000 ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับ ลดได้อยู่นะครับ นี่โล้นแดงดีนะครับ ขวัญอยู่หม่องนั่งทับนะครับ หัวกะโล้นธรรมชาตินะครับ ขึ้นกลางแล้วนะครับ ขึ้นกลางแล้วนะครับ แดงดีขนาดนี้ครับ หนังหนาดีสดดีนะครับ สาวน้อยๆ หนังดีขนาด ปักปูล่อๆ นี่ก็ไปเวียดนามนำเขาตัวนี้ ได้ไปนำเขาแล้วนี่นะครับ เวียดนาม ครับ มื้อนี้ผู้ชมหลายนะครับ คือโอ้โหเพิ่นนะเต็มรถ10 ล้อแล้วทางพุ่นนะครับ เจ้เพิ่นขึ้นผูกเครื่องหลังคา <laughs> เจ้เพิ่นลุยขนาดนะครับคุณนะ ขึ้นผูกเครื่องหลังคารถนะครับ ครับ มื้อนี้ ทางนี้ใหญ่ๆแบบครับ
พ่อใหญ่นี่มาอีกคือเก่าตัวมื้อนี้
<laughs> คุณแม่เพิ่น เด็ดขาดขนาดนั้นละ
เท่าไหร่26 นั่น ข่อยให้27คือบ่คืนฮอดข่อย มีก็แล่นกับเมียบ่